นี่คือรายชื่อหนังสือที่แนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาสมอง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาสมองได้อย่างลึกซึ้ง The Brain That Changes Itself โดย Norman Dodd หนังสือเล่มนี้อธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสมองที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตและนำเสนอกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาและฟื้นฟูสมอง หนังสือเล่มนี้เน้นเรื่อง Neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนตัวเองตามประสบการณ์และการเรียนรู้ใหม่ๆ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับสมองและความสามารถของมันหนังสืออธิบายถึงการค้นพบที่สำคัญในด้านนี้ว่า การฟื้นฟูหลังจากความเสียหาย สมองมีความสามารถในการฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนตัวเองหลังจากการบาดเจ็บเช่นการฟื้นฟูจากโรคหลอดเลือดสมองหรือการฝึกทักษะใหม่ๆเพื่อทดแทนการทำงานที่สูญเสียไป การเรียนรู้และความทรงจำ การเรียนรู้และความทรงจำสามารถกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในสมองซึ่งช่วยให้เราสามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงพฤติกรรมและทักษะหนังสือแสดงตัวอย่างกรณีศึกษาที่พิสูจน์ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสมองเมื่อเราทำกิจกรรมใหม่ๆหรือฝึกฝนทักษะใหม่ๆ หนังสือยังมีการบรรยายเกี่ยวกับกรณีศึกษาที่น่าสนใจเช่น กรณีของคนที่มีอาการพิการ ตัวอย่างเช่นผู้ป่วยที่มีอาการพิการหรือการสูญเสียการทำงานของสมองบางส่วนแต่สามารถฟื้นฟูฟังก์ชันนั้นได้ผ่านการฝึกฝนและการบำบัด กรณีของการเรียนรู้และความทรงจำ อธิบายถึงการวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการฝึกทักษะใหม่ๆหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองและปรับปรุงความสามารถในการเรียนรู้ หนังสือยังสำรวจถึงผลกระทบของความสามารถในการเปลี่ยนแปลงของสมองต่อชีวิตประจำวันเช่น การบำบัดและการรักษา การใช้แนวทางการเปลี่ยนแปลงสมองเพื่อการบำบัดรักษาความผิดปกติของสมองและพฤติกรรม การพัฒนาและการเรียนรู้ การนำความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสมองมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพของบุคคลและการศึกษา Thinking Fast and Slow โดย Daniel Kahneman หนังสือที่สำรวจวิธีการทำงานของสมองและกระบวนการคิดของมนุษย์มีการอธิบายถึงสองระบบหลักในการคิดของเราและผลกระทบของมันต่อการตัดสินใจ หนึ่ง ระบบหนึ่ง การคิดเร็ว ระบบนี้ทำงานอย่างรวดเร็วโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากหรือการคิดวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมักจะเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นทันทีหรือในสถานการณ์ที่เราคุ้นเคยเช่นการรู้จักหน้าคนการตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการตัดสินใจพื้นฐานที่ไม่ต้องใช้ความคิดมาก ข้อดี ระบบนี้ช่วยให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในบางสถานการณ์ ข้อเสีย ระบบนี้อาจทำให้เราเกิดการตัดสินใจผิดพลาดเนื่องจากความลำเอียงหรือความคิดที่ไม่ถี่ถ้วนเช่นการทำตามความเชื่อส่วนตัวหรือการประเมินสถานการณ์ที่ไม่ถูกต้อง สอง ระบบสอง การคิดช้า ระบบนี้ทำงานโดยใช้ความคิดอย่างละเอียดและวิเคราะห์มากขึ้นต้องใช้พลังงานและความพยายามในการคิดเช่นการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนการตัดสินใจที่มีข้อโต้แย้งหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ข้อดี ระบบนี้ช่วยให้เราสามารถตัดสินใจที่มีความแม่นยำมากขึ้นและลดความผิดพลาดจากความลำเอียง ข้อเสีย ระบบนี้อาจทำให้การตัดสินใจช้าลงและบางครั้งอาจต้องใช้เวลาและพลังงานมากในการคิด เนื้อหาหลักและหัวข้อที่สำคัญ ความลำเอียงและการตัดสินใจ หนังสืออธิบายถึงความลำเอียงทางจิตใจที่มีผลต่อการตัดสินใจเช่นความลำเอียงจากความเชื่อส่วนตัว ความมั่นใจเกินไป และการใช้แนวทางที่ง่ายๆในการตัดสินใจ การรับรู้ความเสี่ยง การศึกษาถึงวิธีที่ผู้คนประเมินความเสี่ยงและความน่าจะเป็นรวมถึงผลกระทบของการรับรู้ความเสี่ยงต่อการตัดสินใจ ทฤษฎีของความพึงพอใจอธิบายว่าผู้คนมีแนวโน้มที่จะทำการตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผลเมื่อเผชิญกับความเสี่ยงและวิธีที่พวกเขาตอบสนองต่อความสูญเสียและผลกำไร การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หนังสือยังเสนอแนวทางในการปรับปรุงการตัดสินใจของเราโดยการตระหนักถึงข้อจำกัดและลำเอียงของระบบหนึ่งและการใช้ระบบสองในการตัดสินใจที่สำคัญ การคิดอย่างมีสติ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการคิดของตนเองช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในสถานการณ์ที่ต้องการการวิเคราะห์ การหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ไม่ดี การตระหนักถึงความลำเอียงและวิธีการปรับปรุงการคิดช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาด How to Train Your Brain โดยเวนดี้ ซูซูกิ หนังสือเล่มนี้แนะนำวิธีการที่สามารถพัฒนาความสามารถของสมองผ่านการออกกำลังกายและเทคนิคต่างๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และความจำ How to Train Your Brain เขียนโดยเวนดี้ซูซูกินักวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์และเป็นหนังสือที่นำเสนอวิธีการฝึกฝนสมองเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการทำงานความจำและสุขภาพจิตหนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็นหลายหัวข้อหลักที่ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจและนำไปใช้ในการพัฒนาสมอง หนึ่ง ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับสมอง การทำงานของสมองหนังสือเริ่มต้นด้วยการอธิบายพื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างและการทำงานของสมองรวมถึงบทบาทของแต่ละส่วนของสมองในการควบคุมพฤติกรรมและการคิด Neuroplasticity หนังสือเน้นถึงแนวคิดที่สำคัญของ Neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาสมอง สอง การออกกำลังกายเพื่อสมอง การออกกำลังกายทางกายเวนดี้ซูซูกิแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังกายมีผลดีต่อสมองอย่างไรโดยการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองและกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ การออกกำลังกายทางจิตใจ รวมถึงการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เช่นการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศหรือการแก้ปัญหาซับซ้อน ซึ่งช่วยในการกระตุ้นการทำงานของสมอง สาม โภชนาการที่ดีต่อสมอง อาหารที่ดี หนังสือแนะนำอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมองเช่นปลาไขมันสูงถั่วและเมล็ดพืชผลไม้เบอร์รี่และผักใบเขียวซึ่งช่วยเสริมสร้างสุขภาพสมอง การหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดี รวมถึงการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงและไขมันอิ่มตัวที่อาจส่งผลเสียต่อสมอง สี่ การจัดการความเครียดและการนอนหลับ การจัดการความเครียด การเข้าใจและควบคุมความเครียดสามารถมีผลดีต่อสุขภาพสมองโดยการใช้เทคนิคต่างๆ เช่นการทำสมาธิและการฝึกหายใจ การนอนหลับ หนังสืออธิบายถึงความสำคัญของการนอนหลับที่เพียงพอในการฟื้นฟูและเสริมสร้างความจำ ห้า การสร้างนิสัยที่ดี การตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและการทำตามแผนช่วยในการฝึกฝนสมองและพัฒนาทักษะใหม่ ฮ่าฮ่า การสร้างกิจวัตรที่ดี การสร้างกิจวัตรประจำวันที่รวมถึงการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่ดีและการทำกิจกรรมที่กระตุ้นสมอง หก การปฏิบัติและการวัดผล การติดตามความก้าวหน้า การวัดผลและติดตามความก้าวหน้าของการฝึกฝนสมองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อปรับปรุงและปรับแผนการพัฒนาตนเอง การประเมินผล การประเมินผลลัพธ์ของการฝึกฝนสมองในชีวิตประจำวันเช่นการพัฒนาความจำความคิดสร้างสรรค์และประสิทธิภาพในการทำงาน The Power of Habit: Why We Do What We Do in Life and Business โดยชาลส์ ดูฮิก การเข้าใจวิธีการที่นิสัยและพฤติกรรมของเราเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองและวิธีที่เราสามารถเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีให้ดีขึ้น The Power of Habit เขียนโดยชาลส์ ดูฮิกเป็นหนังสือที่สำรวจความสำคัญของนิสัย Habits และวิธีที่พวกเขามีอิทธิพลต่อชีวิตและธุรกิจหนังสือเล่มนี้อธิบายถึงกลไกของนิสัยและเสนอแนวทางในการเปลี่ยนแปลงนิสัยเพื่อปรับปรุงชีวิตและเพิ่มประสิทธิภาพ หนึ่ง กลไกของนิสัย วงจรนิสัย Habit Loop เซาดูฮิกอธิบายถึงวงจรของนิสัยที่ประกอบด้วยสามองค์ประกอบหลัก สัญญาณ คิวเซาสิ่งกระตุ้นที่เริ่มต้นวงจรนิสัยเช่นเวลาของวันหรือสถานการณ์ที่ทำให้เกิดพฤติกรรม กิจกรรม รูทีนเศร้าการกระทำที่เกิดขึ้นเมื่อได้รับสัญญาณเช่นการดื่มกาแฟเมื่อรู้สึกเหนื่อย รางวัล รีวอร์เซาสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีจากการกระทำซึ่งช่วยเสริมให้เกิดการทำซ้ำของพฤติกรรม สอง การเปลี่ยนแปลงนิสัย การเปลี่ยนสัญญาณหรือรางวัล การเปลี่ยนแปลงนิสัยต้องการการเปลี่ยนแปลงในวงจรนิสัยเช่นการเปลี่ยนสัญญาณหรือการให้รางวัลที่แตกต่างกัน การเปลี่ยนกิจกรรม การเปลี่ยนกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวงจรนิสัย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการโดยยังคงรักษาสัญญาณและรางวัล สาม นิสัยในชีวิตส่วนตัว การสร้างนิสัยดี ดูฮิกอธิบายถึงวิธีการสร้างนิสัยที่ดีในชีวิตประจำวันเช่นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ การเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดี การใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงวงจรนิสัยเช่นการระบุสัญญาณและรางวัลที่เชื่อมโยงกับนิสัยที่ไม่ดี สี่ นิสัยในธุรกิจ การสร้างนิสัยในองค์กร หนังสือสำรวจวิธีที่บริษัทต่างๆใช้กลไกของนิสัยในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีประสิทธิภาพ กรณีศึกษา ดูฮิกใช้กรณีศึกษาของบริษัทต่างๆ เช่น สตาร์บัค และตะโคเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนิสัยในองค์กร ห้า นิสัยในสังคม การเปลี่ยนแปลงนิสัยสังคม การใช้กลไกของนิสัยในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับสังคม เช่นการส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัย หก การนำไปใช้ การวิเคราะห์วงจรนิสัยของตัวเอง การเข้าใจและวิเคราะห์วงจรนิสัยของตัวเองสามารถช่วยในการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีและเสริมสร้างนิสัยที่ดี การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและการติดตามความก้าวหน้าในการเปลี่ยนแปลงนิสัย Brain Rules สิบสอง Principles for Surviving and Thriving at Work, Home, and School โดยจอห์น เมอร์ดีเนอร์ หนังสือเล่มนี้อธิบายหลักการพื้นฐานเกี่ยวกับวิธีที่สมองทำงานและนำเสนอคำแนะนำในการปรับปรุงสมองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน Brain Rules เขียนโดยจอห์น เมอร์ดีเนอร์เป็นหนังสือที่นำเสนอ สิบสอง หลักการพื้นฐานเกี่ยวกับวิธีที่สมองทำงานและวิธีที่เราสามารถใช้ความรู้เหล่านี้เพื่อพัฒนาและปรับปรุงชีวิตการทำงานการเรียนรู้และการใช้ชีวิตประจำวันหนังสือเล่มนี้อธิบายถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้เข้าใจการทำงานของสมองและวิธีนำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพ หนึ่ง การเคลื่อนไหวทำให้สมองทำงานดีขึ้น การออกกำลังกายการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมองซึ่งส่งผลดีต่อการคิดและความจำ สอง สมองให้ความสำคัญกับการใส่ใจ การมีสมาธิ การกระทำหรือการทำงานที่ต้องการความสนใจสูงสุดเช่นการเรียนหรือการทำงานที่สำคัญทำให้สมองสามารถจดจำและประมวลผลข้อมูลได้ดีขึ้น สาม สมองจำได้ดีขึ้นเมื่อมีความรู้สึก การสร้างความรู้สึกการเชื่อมโยงข้อมูลกับอารมณ์หรือประสบการณ์ที่มีความหมายสามารถช่วยในการจดจำข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น สี่ สมองคิดในภาพ การใช้ภาพ การใช้ภาพและสัญลักษณ์ช่วยให้การเรียนรู้และการจดจำข้อมูลมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากสมองสามารถประมวลผลภาพได้รวดเร็วกว่าข้อความ ห้า สมองไม่ชอบการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน การทำงานหลายอย่าง การทำงานหลายอย่างพร้อมกันสามารถลดประสิทธิภาพในการทำงานของสมองและทำให้เกิดความผิดพลาดได้มากขึ้น หก การนอนหลับสำคัญต่อการเรียนรู้ การพักผ่อน การนอนหลับที่เพียงพอช่วยในการฟื้นฟูสมองและเสริมสร้างความจำโดยการนอนหลับช่วยในการประมวลผลและจัดระเบียบข้อมูล เจ็ด สมองเรียนรู้จากการทำซ้ำ การฝึกฝน การทำซ้ำและการฝึกฝนเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างนิสัยและเพิ่มทักษะใหม่ๆ โดยการทำซ้ำช่วยเสริมสร้างการเชื่อมต่อประสาทในสมอง แปด สมองตอบสนองต่อการรับรู้หลายประสาทสัมผัส การใช้หลายประสาทสัมผัส การใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างเช่นการฟังและการมองเห็นพร้อมกันช่วยในการเรียนรู้และจดจำข้อมูลได้ดีขึ้น เก้า สมองได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย การท้าทาย การเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและช่วยในการพัฒนาความคิด สิบ การพัฒนาทักษะต้องการเวลาและการฝึกฝน การเรียนรู้ การพัฒนาทักษะและความสามารถใหม่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน สิบเอ็ด ความสัมพันธ์ทางสังคมสำคัญต่อสมอง การเชื่อมโยงทางสังคม การมีความสัมพันธ์ที่ดีและการติดต่อกับผู้อื่นช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตและการทำงานของสมอง สิบสอง การเปลี่ยนแปลงและความยืดหยุ่นของสมอง Neuroplasticity สมองมีความยืดหยุ่นและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามประสบการณ์และการเรียนรู้ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถพัฒนาศักยภาพของสมองได้ตลอดชีวิต The เอ ดี เอช ดี Toolkit Using ซี บี ที to Facilitate Coping Inside and Out โดยเจ รัสเซล แรมซีและแอนโทนี แอล เรสเฮน หนังสือเล่มนี้เป็นแนวทางในการจัดการกับ เอ ดี เอช ดี และพัฒนาทักษะการจัดการอารมณ์และการทำงานของสมอง หนึ่ง ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับ เอ ดี เอช ดี ในผู้ใหญ่ ลักษณะของ เอ ดี เอช ดี หนังสืออธิบายถึงลักษณะและอาการของ เอ ดี เอช ดี ในผู้ใหญ่เช่นความยากลำบากในการรักษาสมาธิการจัดการเวลาการทำงานหลายอย่างพร้อมกันและปัญหาการจัดระเบียบ ผลกระทบของ เอ ดี เอช ดี การมี เอ ดี เอช ดี สามารถส่งผลกระทบต่อด้านต่างๆของชีวิตเช่นการทำงานความสัมพันธ์และสุขภาพจิต สอง การใช้ ซี บี ที ในการจัดการ เอ ดี เอช ดี พื้นฐานของ ซี บี ที การบำบัดพฤติกรรม Cognitive Behavioral Therapy ซี บี ที มุ่งเน้นที่การปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อลดอาการและปรับปรุงคุณภาพชีวิต เทคนิค ซี บี ที สำหรับ เอ ดี เอช ดี หนังสือเสนอเทคนิคที่ใช้ในการจัดการกับอาการ เอ ดี เอช ดี เช่นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนการจัดการความเครียดและการพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหา สาม เครื่องมือและกลยุทธ์ในการจัดการ เอ ดี เอช ดี การตั้งเป้าหมายและการวางแผน การใช้เทคนิคการตั้งเป้าหมายที่ SMART Specific Measurable Achievable Relevant Time Bound เพื่อช่วยในการวางแผนและบรรลุเป้าหมาย การจัดการเวลา กลยุทธ์ในการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเช่นการใช้ปฏิทินการตั้งการแจ้งเตือนและการแบ่งงานเป็นขั้นตอนย่อย การปรับปรุงทักษะการจัดระเบียบ เทคนิคในการจัดระเบียบชีวิตและพื้นที่ทำงานเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การจัดการอารมณ์ เทคนิคในการควบคุมอารมณ์เช่นการฝึกสติการผ่อนคลายและการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม การจัดการความเครียด วิธีในการลดความเครียดเช่นการออกกำลังกายการพักผ่อนและการใช้วิธีการบำบัดที่เหมาะสม ห้า การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การเรียนรู้วิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลและในที่ทำงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่น เทคนิคในการทำงานร่วมกับคนอื่นเพื่อสร้างความเข้าใจและการสนับสนุนที่ดี หก การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการพัฒนาทักษะการจัดการเงินการแก้ปัญหาและการทำงานเป็นทีม การรักษาสุขภาพจิต การให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและการหาวิธีการที่ช่วยให้รู้สึกดีและมีความสุข Spark The Revolutionary New Science of Exercise and the Brain โดยจอห์น เจ เรที หนังสือที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างการออกกำลังกายและสุขภาพสมองและวิธีการที่การออกกำลังกายสามารถปรับปรุงความสามารถทางปัญญาและอารมณ์ เป็นหนังสือที่สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างการออกกำลังกายกับการทำงานของสมองโดยเฉพาะการวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการออกกำลังกายไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีผลดีอย่างมากต่อสุขภาพสมองด้วย หนึ่ง การออกกำลังกายและการพัฒนาสมอง การกระตุ้นการทำงานของสมอง การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ซึ่งส่งผลให้เกิดการสร้างเซลล์สมองใหม่และการเชื่อมต่อประสาทที่แข็งแรงขึ้น สอง การออกกำลังกายและการปรับปรุงความจำ การทำงานของฮิปโปแคมปัส การออกกำลังกายส่งผลดีต่อฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการสร้างเซลล์สมองในพื้นที่นี้ สาม การออกกำลังกายและการลดความเครียด การลดระดับความเครียด การออกกำลังกายช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอลและกระตุ้นการปล่อยสารเคมีที่มีผลดีต่ออารมณ์เช่น เอนโดรฟิน สี่ การออกกำลังกายและการจัดการโรคทางจิต ผลต่อโรคทางจิต การออกกำลังกายสามารถช่วยลดอาการของโรคทางจิต เช่นโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวล โดยการปรับสมดุลสารเคมีในสมองและส่งเสริมการสร้างเซลล์สมองใหม่ ห้า การออกกำลังกายและการพัฒนาทักษะการคิด การกระตุ้นการคิด การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในด้านการคิดเชิงวิเคราะห์และการแก้ปัญหาโดยการเพิ่มความสามารถในการประมวลผลข้อมูล หก การออกกำลังกายและการส่งเสริมสุขภาพโดยรวม การปรับปรุงสุขภาพโดยรวม การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ดีต่อสมองแต่ยังดีต่อสุขภาพร่างกายโดยรวมเช่นการเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆและช่วยให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น เจ็ด การสร้างนิสัยการออกกำลังกาย การสร้างนิสัยที่ยั่งยืน หนังสือเสนอวิธีการสร้างนิสัยการออกกำลังกายที่ยั่งยืนโดยการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และการเลือกกิจกรรมที่สนุกสนานเพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การอ่านหนังสือเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงกลไกการทำงานของสมองและวิธีการพัฒนาและเสริมสร้างสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ